ตายแล้ว พี่เป็นผู้ชายอ่ะจะมาหึงน้องทั้งสองคนทำไมล่ะเบคะ
จริงด้วยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วฉันน่ะไม่ใช่ผู้ชายไง
ไม่ใช่ผู้ชาย
ใช่
น้องงงไปหมดแล้วเบคะหมายความว่ายังไงเนี่ย
เฮ้ย จะบอกให้นะแต่ว่าถ้าบอกไปแล้วมันต้องเป็นความลับรู้แค่สองคนถ้ารู้ถึงที่อื่นนะฉันเนี่ยจะเอาพวกเธอถึงตายเลยรู้ไหม
ไหมคะ
น้องทั้งสองไม่กล้าหรอเบคะ
อืม
มีความลับอะไรเหรอเบคะ
มีความลับอยากจะบอกจริงๆแล้วเนี่ยมานพเนี่ย มีสามร่างในคนคนเดียวกัน
มีสามร่าง
สามร่างเหรอไหมคะ
เป็นไปได้เหรอเพคะ
ใช่
โอ้โห
เป็นไปได้เลย
ตายแล้วสามร่าง
มีสามร่างสามรูป
เออ เนี่ยร่างสาม
รูปที่สามคือมานพ
ใช่ ใช่แล้ว
แล้วรูปรูปที่สองล่ะเพคะ
รูปที่สองเนี่ยเป็นมณีรัตนา
มณีรัตนา
เป็นเมียพระปิ่นทองนั่นแหละ
เป็นเมียของพระปิ่นทองด้วย
มีลูกด้วยกันด้วยนะยะ
มีลูกด้วย
ตายแล้ว แสดงว่ารูปที่สองเนี่ยจะต้องงามมากๆแน่ๆเลยใช่ไหมเพคะ
งามมากน้อยกว่าฉันนิดนึง
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยน้องทั้งสองคนน่ะก็อยากจะเห็นรูปที่สองเลยนะสิเพคะ
จริงด้วยไหมคะ
อยากเห็นใช่ไหม
ใช่เพคะ
อ่ะถ้าอยากเห็นนะแต่ว่าอย่าลืมสัญญานะห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด
น้องสัญญาเลยก็สาบานเลยเพคะว่าจะไม่นำความลับเรื่องนี้ไปบอกให้ใครรู้ไปเด็ดขาด
อ่ะถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะแปลงกายเป็นร่างที่สองให้ดู
ได้เพคะ
ไหมคะ โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ว่าพางถอดแหวนจากนิ้วหัด เปลี่ยนผัดเป็นมณี
ตายแล้ว
งามเฉิดฉาย
รีบเปลี่ยนเลยเพคะ
ให้ ธิดาได้ยนเอ
อยากเห็นแล้ว
ยสกลกายเคลื่อนคายความรัก
มีทั้งสามลูก
ที่ปิดบังเอ่ย
ตายแล้ว
อ่ะ
สวย
จะแปลงแล้วนะ
รอดูเลยไหมคะ
ดูนะ ดูให้ดีนะยะ
เปลี่ยนเลยไหมคะ รีบไปพักผ่อนนะไหมคะ
สองพระราชธิดาก็ใจจดใจจ่อ
ใช่ จังเลย
ว่ารูปที่สอง
อยากเห็นนั่นนะสิต้องสวยมากแน่ๆเลยพี่สร้อยรับรองแล้ว
จะสวยแค่ไหนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แล้วจะออกทางไหนเนี่ย
ดูสิ ว่าจะงามสักแค่ไหนกันเชียว
พี่สร้อยคนอะไรมีทั้งสามลูก
ก็ใช่นะสิ
พบกับรูปที่สองได้เลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เป็นเมียพระปิ่นทองจะต้องงามมากๆเลยนะ
สวยกว่าเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
พบกับนางเอกน้องนุ่นหรือน้องเนตรชนกเพชรวิเชียร รับบทเป็นหนูแก้วมณีรัตนา
โอ้โห พี่สร้อย
พี่เหรอพี่มณี
งามมากๆเลย พี่มณี
โอ้ งามจริงๆเลยเพคะ
สวยจริงด้วยพี่สร้อย รูปที่สอง ของ เป็นนารี งามพัก น้องทั้งสอง
คะ
ควรรู้จัก ในรูปรัก งามพอง
งามมากๆเลยพี่มณี
เป็นเมียคนแรก
โอ้โห
ของ
น่าอิจฉาจังเลย
เค ยอยู่กิน ครองสุข
เป็นเมียแรกด้วย
จนมีครรภ์ มีลูก ด้วยความสุข เราสอ
มีลูกกับพระปิ่นทองด้วย
ง มันนี่เป็นเมีย เหนือใคร เป็นดวงหทัย เปียทอง
เป็นเมียคนแรกด้วย
หรือว่า
สวยเลยอ่ะ
ก็รูปที่สองในงามขนาดนี้พระปิ่นทองน่ะจะไม่รักจะไม่หลงได้ยังไงล่ะพี่คะ
นั่นน่ะสิเพคะ
น้องทั้งสอง
ดูสิ
สักครู่นะคะ
นี่จันทร
สร้อย สวยจังเลยอ่ะ
งามมากๆเลยนะรูปที่สองเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่สร้อย
ใช่
พี่สร้อย
ว่ายังไง
สวยกว่าพี่สร้อยด้วย
ว่าเขาแต่พี่ก็เด็กกว่านะสามคนตรงเนี้ย
จริงไหมพี่สร้อย
ใช่
น้องเผลอเรียกพี่ตั้งนานแน่
จันทร ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
สวยเลย ขอบคุณค่ะ
นี่
หืม
อย่าลืมนะความลับเรื่องนี้ห้ามไปบอกให้ใครรู้เป็นเด็ดขาดเลยนะจันทร
ไม่บอกแน่นอนพี่สร้อย
อย่าลืมนะ
สวยเนาะ
พระปิ่นทองก็ห้ามบอกด้วยรู้หรือเปล่า
ไม่บอกหรอก
โอ้โห
น้องทั้งสองน่ะ ได้เห็นรูปที่สองของพี่แล้วยังว่าสวยขนาดนี้เลย
เพคะ
ดูสิจะสวยขนาดไหนเนี่ยสวยสู้น้องทั้งสองคนไม่ได้เลยนะเนี่ย
แหม
โหพี่มณี
พี่มณีก็ปากหวานจริงๆเลยนะเพคะ
รู้หรือเปล่าว่าพี่น่ะเป็นรูปที่สองแต่ถ้าหากว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยนะได้เห็นรูปแรกของพี่น้องทั้งสองคนเนี่ยจะต้องคิดว่าพี่เนี่ยสวยเต็มสิบไม่หักเลยนะ
โอ้โห นี่ขนาดรูปที่สองยังงามขนาดนี้ในรูปที่หนึ่งเนี่ยจะงามขนาดไหนเนี่ยเบคะ
สวยกว่านี้เป็นร้อยเท่าเลยจ้า
โอ้โห
นั่นน่ะสิเพคะหม่อมน้องทั้งสองอยากจะเห็นแล้วเพคะพี่มณี
อยากเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่
น้องก็อยากเห็นเจ้าค่ะพี่มณี
ถ้าน้องทั้งสองอยากเห็นจะต้องสัญญากับพี่ก่อนถ้าหากว่าก่อนจะเห็นรูปแรกของพี่น่ะน้องทั้งสองคนน่ะจะต้องตั้งจิตให้มั่นตั้งสติให้ดีนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเอาไว้ให้ดีเลยนะ
โอ้โห โอ้โห ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเพคะ
ใช่แล้วจ้า
คนอะไรสวยขนาดนี้ฮะ
สวยมากๆพี่สร้อย
ถ้าอย่างนั้นพี่มณีรีบเปลี่ยนรูปเลยเพคะน้องอยากเห็นแล้วเพคะ
ได้จ้ะ รอตรงนี้นะ
เพคะ
โอ้นิ่มน้อยแม่มณี
เห็นรูปที่หนึ่งแล้ว
แม่ มณี จะลีลา เจ้ารูปแก้ว
มานี่เร็วมานี่
ไปแล้ว มาสวมใส่
ใช่ พี่อยากจะรู้จริงๆเลยดูสิ
และแล้ว
รูปที่สองนี่ยังงามขนาดนี้เลยเห็นไหม
นางหนูแก้วมณีรัตนา
แรกเนี่ยจะงามขนาดไหน
ก็จะกลายร่างเป็นหนูแก้วหน้าม้า
พี่สร้อยว่ายังไงอย่าลืมนะ ท่องด้วย
ใช่ใช่
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง
ท่องอะไรนะ
พี่มณีบอกว่า
แก้วหน้าม้าจะเป็นไปอย่างไร
ต้องนึกถึงพ่อแก้ว
พบกับรูปที่หนึ่งได้เลยนะครับพี่น้อง
ทำไมต้องท่องด้วยอ่ะ
โธธัมโมสังโฆ
ท่อง
เสียงปรบมือครับพี่น้องพบกับพระเอกผู้นำทีมงาน รับบทเป็นแก้วหน้าม้า
โอ้ยลมตีแรงมาก แล้วก็ความหัวแล้วมาเต็มหน้าเลยอ่ะ
รัศมีความงามนี่พุ่งกระจายไปเลย
โอ้โหตาวับแวบวับแวบเลยครับเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย
คุณศรรามออกมาแล้วรับบทเป็นแก้วหน้ามา
ตื่นเต้น
เอ๊ะ
ขวัญใจคุณนายคุณย่า
ใช่ ห้องหรือยัง
ให้ทุกท่านที่มาหัวเราะเวลา คุณเล่นบทนางแก้วอุ๊ยแจ่มแจ๋วทุกที บทบาทย้อนยุค ยวนยี
มันเป็นนโมแล้วไปเลยนะ
ถูกใจคุณพี่คุณพ่อ แม้เล่นเป็นแก้ว แล้วมันกลุ้มไว้พวกหนุ่มๆตามกรอ
โอ้ย
พี่กำลังท่องอยู่เนี่ย
โอ้ยใจไม่ไหวแล้ว
พี่มณีบอกว่าให้ท่องพุทโธธัมโมสังโฆ ยุบหนอพองหนอก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะเข้าไปหา เมียน้อย
โอ้โหดูทำปาก
พี่ยังไม่เห็น
เธอสวยชดช้อยงามเช
พี่สร้อยไม่มาสักที
นะ ให้ตั้งจิตให้มั่นก่อนเข้าใจ
เข้าไปดูใกล้ๆก่อนเจ้าค่ะ
อ๋อนิ่งๆ
ไหม
ยังไม่เคยเห็นกับตาเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่ไหม นะโม
โธ
พุทโธ
ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ยุบหนอ
ยุบหนอ
พองหนอ
พองหนอ
ยุบหนอ
ยุบ
ยุบหนอ
ยุบหนอ
พอง
โอ้โห
ตายแล้ว
แก้วสวยกว่าตัว
พี่ต้อยอะไรเนี่ย
เก่ง ผู้ชมชอบเล็งชอบล้อ
น้ำเพชรตักลูก
ขอ บอกให้น้องรู้ไว้
ใครอ่ะ
ว่าแก้วเมียใหญ่เมียเบิ้ม
ฮะ
เมียใหม่อย่ามา เหิมเกริมต้องช่วยเมียเดิมช่วยก่อ
ลอง
ถ้าเจอแม่แก้วที่ไหน ต้องมากราบไหว้นอบนบ
อุ้ย
กาแฟชา หาให้ครบเมื่อยามได้พบยี่ห้อ
นี่เหรอ
ถ้าดื้อดึง เดี๋ยวแม่จะดีด
โอ้โห
ตายแล้ว
โอ้
อิจฉาความสวยของเราแน่เลย
ขาไม่มาละ
ถ้าดื้อดึง เดี๋ยวแม่จะดีดแก้วขอ ขีดเส้นตายถ้าอ่อนน้องเป็นสหายให้นอนสบาย
ไม่ไป
เขาบอก
ในหอ ให้ร่วมผัวพันผูกให้มีความสุข
กลัว
เพียงพอ
มีท่าพักด้วย
ถ้าปวดท้อง
โอ้โห
อ๋อท่าปวดท้อง เอ่อ
เพคะ
คือเออนี่ นี่เออ
นี่ไง สร้อยสุวรรณจันทร หม่อมแม่แก้วรูปที่หนึ่งเด้
หม่อมแม่
ที่หนึ่ง
สวยนะ โอ้ โอ้ยสวยนะสวยนี่จะสวยเลยนะกลัวนะเหมือนม้าเลยอะ
ขอบคุณนะครับ
เบาๆไม่พูดสิ
มารยาทงามเข้าไว้ไปไหนใครก็รัก
หนูอย่าลืมขอบคุณกันด้วยลูก
ขอบพระคุณ ขอบคุณมนุษย์นะ
สร้อยใช่จริงเหรอ
ก็เขาบอกอยู่เนี่ยนี่จะสวยเลยหน้าเหมือนม้าเลย
เอาที่เอาที่ สวยสวย
สร้อยสุวรรณจันทร
สวยอะ
เป็นไงหมอแม่แก้วรูปที่หนึ่ง
โอ้โห
สวยไหม
ดูสิไหมคะ รูปที่หนึ่งเนี่ยสวยกระเจิดกระเจิงกระจุยกระจายไปเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
จริง จริงด้วยเพคะ สวยแบบไม่ปรึกษาผีบ้านผีเรือนเลยเจ้าค่ะ
สวย
ชอบฟังชอบกลไงก็ไม่
สวย
รับรางวัลเร็วเอาหรือเปล่าตังอ่ะ
โอ้
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลมอบให้กับ
ขอบคุณครับ
หนูใช่ไหม
เพลงสอนรามขอบคุณกันด้วยหน
ขอบพระคุณค่ะ
ู เอาด้านหน้าเวทีด้วยครับด้านหน้า
เก็บตังค์ไว้จะได้ไปทำหน้าให้สวยๆเหมือนแม่
โอ้โห
ไม่ทำดีกว่าเจ้าค่ะ
ขอบคุณพี่จอยเยอรมันด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะจ๋า
สำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่จอยล่ะ ยิ้มอะไร
งามแต๊ะๆเลยพี่คะ
แน่นอนอยู่แล้ว
พี่จอยนะคะ
ไม่ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
สวยขนาดนี้เกินต้านขนาดนี้ ปังไม่ไหว ให้รางวัลก่อน
พี่สร้อย
ไม่เจ้าค่ะผมเอง
นี่แหละ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณนะครับ
แม่ก็ยังชมว่ามารยาทงามเลยเห็นไหม
เพคะ
สวยแล้วเราก็ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกเลย
เพคะสวยเจ้าค่ะ
อ่าหมอแม่จะบอกอะไรให้นะทั้งสร้อยสุวรรณและจันทรหมอแม่แก้วเนี่ยเป็นเมียหนึ่งของพระปิ่นทอง เดี๋ยวหมอแม่เนี่ยจะสอนอะไรให้รู้ถ้าเกิดว่า วันข้างหน้าเจอ หม่อมแม่แก้วให้เรียกว่าหม่อมแม่เข้าใจหรือเปล่า
หม่อมแม่เพคะ
หม่อมแม่
ดีมากและที่สำคัญเลยนะถ้า กล่าวต้อนรับหม่อมแม่ให้เรียบร้อยเข้าใจไหม
กล่าวต้อนรับอุ้ยกล่าวไม่เป็นหรอกเพคะ
แบบ ทำไม่เป็น
เพคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหม่อมแม่เนี่ยสอนให้มันฝึกกันได้อยู่แล้วเรื่องแบบนี้
เพคะ
อ่ะถ้างั้น ถอยไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวหม่อมแม่สอน ใครเจ้าค่ะ พี่แก้วเหรือเจ้าค่ะ อืม เค้ก เค้กอะไร
โอ้โห birthday ย้อนหลังด้วยขอบพระคุณมากนะคะ
หม่อมแม่ยิ้มดีๆ
ให้เกียรติเจ้าของเค้กด้วยเจ้าค่ะหมอแม่
สวยๆ สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ห้ามแอบร้องไห้นะเจ้าค่ะคุณพี่ ขอบคุณคุณพี่ด้วย อืม เออ อ่ะ
กล่าวยังไงเจ้าค่ะหมอแม่
เดี๋ยวหมอแม่เนี่ยจะสอนนะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวหมอแม่จะเรียกกันฟังนะฟังนะ
นะคะ
สร้อยสุวรรณจันทร หมอแม่เรียกแล้ว
อ๋ออ๋อ
สร้อยสุวรรณจันทร
เพคะ
ไม่เอาไม่เอาเพคะไม่เอาไม่เอาเอางี้เจ้าขา
เจ้าขาก็ได้เจ้าค่ะ
เจ้าขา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 ได้ใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ สร้อยสุวรรณจันทร
เจ้าขา
ดีมาก
เจ้าค่ะ
คานเข้ามาสิ
อ๋อ
อืม
อ๋อได้ได้ได้เจ้าค่ะเอาใหม่เจ้าค่ะน้องไม่รู้เจ้าค่ะ
เอาใหม่นะแบบบอกแม่เรียกปุ๊บพอเจ้าขาปุ๊บคานเข้ามาเลย
ได้เลยเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
ดีมาก แต่ดีเรื่องผัวไม่เห็นต้องให้สอนเลยแม่ นี่ดีแล้ว
น้องยังโสดอยู่เจ้าค่ะบอกแม่
สวยมาก อ่ะ สร้อยสุวรรณจันทร
เจ้าค่ะ
เลิก
เจ้าค่ะ
ฟังไม่ไหวแล้ว คานเข้ามาเลย คานเข้ามา คานเข้ามา เออ เดี๋ยวถึงเมื่อไหร่โทรตามหมอแม่ด้วยนะ เดี๋ยวแม่รอดู
อีกสองร้อยเมตรจะถึงไหมนะเจ้าคะ
เออ โอ้โห ช้ามากเลยสร้อยสุวรรณจันทรทำไม่ถูกใจหม่อมแม่เลยอ่ะ
น้องทำเป็นแต่แบบนี้นะเจ้าค่ะ
เอางี้เดี๋ยวหม่อมแม่ทำให้ดูทำให้ดูยืนตรงนู้นดูหม่อมแม่นะอ่ะหม่อมแม่
เจ้าค่ะ
คานไงไง
ทำไม อ่ะหม่อมแม่เรียกสร้อยสุวรรณจันทร เจ้าขา แล้วก็คานดุกดิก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 เข้ามาเนี่ย
โอ้
เอาแบบนี้ทำได้ไหม
เจ้าค่ะหมอแม่
อ่ะ ไม่ต้องทำแล้วเอาเป็นว่าหม่อมแม่ทำให้ดูแล้วนะ
ได้เลยเจ้าค่ะหมอแม่ ทำแบบนี้แล้วต้องยังไงเออหมอแม่เป็นไรเปล่าเจ้าคะ
หมอแม่โอเค
เออ
หมอแม่โอเคอยู่โอเคอยู่
เอาไบโอแลกสักหน่อยไหมเจ้าคะ
อุ้ย
เสริมกระดูก
ไม่ต้องนี่หมอแม่ไม่อยากจะคุยเรื่องไบโอแลก
เจ้าค่ะ
นี่เมื่อก่อนนะหมอแม่เวลาจะเดินไปนะนี่อุ้ยเวลาจะลุกนะอุ้ยต้องให้คนมาพยุงสองข้าง
เหรอเจ้าคะ
สองข้างเด้
สองข้างเลย
แบบโอ้ยอย่างเงี้ยคือต้องพยุงตั้งแต่หมอแม่กินไบโอแลกเข้าไปสองกล่องนะ
เป็นไงเจ้าคะ
ทุกวันนี้ไม่ต้องลุกเลยนั่งได้อย่างเดียว
เอ้า
คือนั่งไปตลอดชีวิต โอ้ยหมอแม่ล้อเล่นของเขาดีเออ
ไม่ใช่สิเจ้าค่ะเจ้าค่ะหมอแม่
นี่
อ่ะ แล้วก็พอคานเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ต้องถามหมอแม่ว่า
เจ้าค่ะ
น้ำร้อนน้ำชากาแฟหมอแม่ทานมาหรือยัง
อ๋อ ทำยังไงเจ้าค่ะหมอแม่ทำให้ดูหน่อยเจ้าค่ะ
แต่ว่าต้องถามแบบหมอแม่นะ
ต้องถามยังไงเจ้าค่ะ
ต้องถามแบบหมอแม่นะรู้ไหมเดี๋ยวหมอแม่ทำให้ดู
หมอแม่ หมอแม่โกรธใครอ่ะ
เจ้าค่ะ
หมอแม่ไม่ได้โกรธหมอแม่พูด
อ๋อ
อ่ะดูนะนั่ง นั่ง
น้องนั่ง
เจ้าค่ะ ยืนก็ไม่ได้
น้ำร้อนไหมเจ้าคะ
น้ำร้อน
น้ำชาไหมเจ้าคะ กาแฟไหมเจ้าคะโกโก้โอวัลตินละไหมเจ้าคะ
ต้องทำปากนี้ด้วยเหรอเจ้าคะ
ทำสิก็ต้องทำให้เหมือนผมแม่
ได้ได้ได้เจ้าค่ะหมอแม่เออ
เจ้าค่ะ
เจ็บคอเหลือเกินเป็นไรไม่รู้
พร้อมเลยนะเจ้าค่ะ
ทำเลย
น้ำร้อนไหมเจ้าคะ น้ำชาไหมเจ้าคะ กาแฟไหมเจ้าคะโกโก้โอวัลตินละไหมเจ้าคะ
เลิศถูกใจผมแม่มากเลยปังปุริเย่วัฒนเบไอโกมาก แม่ชอบเอาแบบนี้เลยนะสร้อยสุวรรณจันทรนี่แต่ว่าหมอแม่เนี่ยจะบอกว่ายิ่งอยู่ต่อหน้าพระปิ่นทองนะต้องยิ่งพี่นอบพี่เทาให้มากเลยเข้าใจไหม
เยอะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะหมอแม่
เจ้าค่ะ
เอ่อ ต่อหน้าพระปิ่นทองเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่แล้ว
แล้วเอ่อน้องทั้งสองจะไปอยู่กับพระปิ่นทองใน
อ๋อ
ฐานะอะไรล่ะเจ้าคะ
แล้วก็ แหมนี่ หมอแม่เนี่ยก็คิดอยู่เดี๋ยวก่อนนะอายแป๊บนึง
โอ้แม่
โทษที
คนสักเม็ดไหมเจ้าคะ
อ๋อไม่เป็นไรสร้อยสุวรรณจันทรก็เป็นเรื่องปกติตอแหลมากไปหน่อยก็เจ็บคอเป็นธรรมดานะเจ้าค่ะ
กินกาแฟมากไปหน่อยเจ้าค่ะ
ก็กินกาแฟเยอะไปคันคออ่ะ
เจ้าค่ะ ใช่ป่ะเจ้าค่ะ
เคเถอะเจ้าค่ะ
หม่อมแม่เนี่ยคิดอยู่ว่าจะพาสร้อยสุวรรณจันทรเนี่ยไปถวายให้กับ พระปิ่นทอง
ไปถวายพระปิ่นทอง
ถวายให้เป็นเมียนี่แหละ
เป็นเมีย
อีสร้อย
ไม่งั้นเดี๋ยวพระปิ่นทองก็จะ
เขินใช่ไหมล่ะ
จับโป๊ะเราได้ไง
ชอบเลย
เราก็ต้อง
สร้อยแหละ
เขาให้เป็นเมียจริงๆไม่ชอบหรอก
ยอมให้ไปเป็นเมีย
ไม่ชอบเลย
จริงๆไม่อยากเป็นแต่หม่อมแม่แก้วบังคับ
แต่ตาแพรวพราวมากกับอี
ให้เป็นเมีย
โอ้
สร้อย
ไม่ชอบเลย
โหตาชอบต้องมาฉีกเลย ยิ้มอะไรกันกรุ้มกริ่มอะไรกัน
ป่าป่าเจ้าค่ะหม่อมแม่
อย่าลืมนะเป็น
เจ้าค่ะ
เมียหลวง
น้องจะทำตามที่หม่อมแม่สั่งทุกอย่างเลยเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่ว่าฟังหม่อมแม่ก่อนหม่อมแม่จะพาสร้อยสุวรรณจันทรไปถวายให้กับพระปิ่นทองส่วนหม่อมแม่เนี่ยจะปลอมตัวเป็นมานพและไปรอพระปิ่นทองที่เมืองมิถิลาเพราะยังไงพระปิ่นทองเนี่ยต้องพาสร้อยสุวรรณจันทรไปที่เมืองมิถิลาอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่เมืองมิถิลานี่พอถึงเมืองมิถิลานะหม่อมแม่เนี่ยมีอะไรสนุกสนุกเยอะแยะไปหมดเลย
ได้เลยเจ้าค่ะหม่อมแม่ถ้าอย่างนั้นน้องทั้งสองน่ะล่วงหน้าไปก่อนนะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
หม่อมแม่ฝากเค้กไปด้วยนะ
ได้เจ้าค่ะหม่อมแม่
เจ้าค่ะเจอกันนะเจ้าค่ะ
แล้วเจอกันนะ
เจ้าค่ะ
เมื่อเป็นที่ของอีแก้วต้องหลอกกันแล้วให้ลั่น คอยคิดค่าบีบคั้นเก่งกีดกันก้าวกาย โอ้หม่อมพ่อ หม่อมผัว แกล้งพันผัวพาให้ทำลูกชายมีหลวงตา ช่วยเชียร์ถึงได้เป็นเมียปิ่นทองมีลูกชาย เกิดในท้องสายเลือดปิ่นทองทำได้ ถวายลูกเล่นหลอกล่อให้ปู่ให้พ่อ มันอาย
เอาแล้วครับ
ตามมา
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป ดูที่ว่านางหนูแก้วจะมีทีเด็ดอะไรครับนี่ ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่อง